สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกครั้งในค่ำคืนนี้ พร้อมกับเรื่องราวลึกลับน่าขนลุกที่ผมได้รับฟังมา และอยากจะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์ไปด้วยกัน เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นประสบการณ์ตรงของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ที่ผมขอใช้นามสมมุติว่าน้องแบงค์นะครับ เขาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังเจือไปด้วยความหวาดหวั่น แม้ว่าเหตุการณ์มันจะผ่านมานานหลายปีแล้วก็ตามที มันเป็นเครื่องยืนยันเลยครับว่า บางเรื่องราวนั้นมันสามารถสร้างบาดแผลทางความรู้สึกที่ฝังลึกได้นานขนาดไหน เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นจากของมือสองเพียงชิ้นเดียวครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาที่เราได้ของมือสองมา บางทีมันไม่ได้มาแค่ตัวสิ่งของ แต่เหมือนมีเรื่องราวหรือพลังงานอะไรบางอย่างของเจ้าของคนเก่าติดมาด้วย ของบางชิ้นอาจมีความทรงจำดีๆ แต่ของบางชิ้น ก็อาจจะมีอดีตที่ไม่อยากให้ใครรับรู้ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ เรื่องของน้องแบงก์ก็เข้าข่ายแบบหลังนี่แหละครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงที่น้องแบงค์เขากำลังจะจบมัธยมปลาย ก้าวเข้าสู่ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย คุณผู้ฟังคงจะพอนึกภาพออกนะครับ ช่วงนั้นเป็นยุคที่กล้องถ่ายรูป ดี เอส แอล อาร์ นี่ถือว่าเป็นของที่วัยรุ่นใฝ่ฝันอยากจะมีกันมาก ใครมีไว้ในครอบครองนี่เรียกว่าเท่ไม่เบาเลยครับ น้องแบงค์เองก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเป็นคนชอบถ่ายรูปเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอเริ่มโตเป็นหนุ่ม ความฝันที่อยากจะมีกล้องดีๆสักตัวมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ฟัง กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ราคามันไม่ใช่ถูกๆเลย สำหรับเด็กที่ยังขอเงินพ่อแม่อยู่ เงินเก็บที่มีอยู่ไม่กี่พันบาท มันดูจะห่างไกลจากความฝันซะเหลือเกิน จนกระทั่งวันหนึ่งครับ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ น้องแบงค์เขาได้ไปเดินเล่นที่ตลาดนัดขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นที่รู้กันดีว่ามีของขายสารพัดสิ่ง ตั้งแต่ของใช้ทั่วไป เสื้อผ้าแฟชั่น ไปจนถึงโซนที่ผมกับน้องแบงค์ชอบเป็นพิเศษ นั่นก็คือโซนของเก่าของมือสอง น้องแบงค์เขาเล่าว่าชอบไปเดินดูโซนนี้บ่อยๆ เผื่อจะเจอเลนส์กล้องฟิล์มเก่าๆ หรือของหายากในราคาจับต้องได้ เขาเดินดูของไปเรื่อยเปื่อยจนเกือบจะสุดทางของตลาดอยู่แล้ว สายตาก็พลันไปสะดุดกับร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในมุมอับๆค่อนข้างจะลับตาคนหน่อย ลักษณะร้านก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับคุณผู้ฟัง เป็นแค่โต๊ะไม้เก่าๆตัวหนึ่ง มีผ้าใบเก่าๆขาดๆคลุมกันแดดกันฝนอยู่ ของที่วางขายก็ดูจะเป็นของเก่าเก็บซะมากกว่า มีพวกนาฬิกาตาย เครื่องพิมพ์ดีดขึ้นสนิม แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปเก่าๆวางอยู่ สองสาม ตัว คนขายเป็นคุณลุงท่านหนึ่ง อายุอานามก็ดูจะมากโขอยู่ ผมขาวโพลนไปทั้งหัว หนวดเครายาวเฟิ้มจนน้องแบงค์บอกว่าดูคล้ายๆกับฤาษีเลยทีเดียว คุณลุงคนนั้นแกนั่งนิ่งๆอยู่หลังโต๊ะ จ้องมองมาที่น้องแบงค์ตั้งแต่เขาเริ่มเดินเข้ามาใกล้ น้องแบงค์เล่าว่าสายตาของคุณลุงคนนั้นมันดูแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกครับ เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลังอย่างไม่มีสาเหตุ คุณลุงไม่ได้ยิ้มหรือว่าทักทายอะไรเลย เอาแต่นั่งจ้องมองนิ่งๆ แต่ด้วยความที่ใจมันจดจ่ออยู่กับเรื่องกล้อง น้องแบงค์ก็เลยรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปดูของที่โต๊ะ แล้วเขาก็เจอครับ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะนั้น มันไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดอะไรหรอกครับ แต่สภาพของมันนี่สิครับคุณผู้ฟัง มันดีเยี่ยมจนไม่น่าเชื่อ ตัวกล้องสีดำสนิทไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อย เลนส์ก็ยังใสปิ๊ง เหมือนของใหม่แกะกล่อง น้องแบงค์อดแปลกใจไม่ได้ว่ากล้องสภาพนางฟ้าขนาดนี้ มาอยู่ในร้านสภาพแบบนี้ได้ยังไง ตัวเขาลองหยิบขึ้นมาดู ก็เห็นว่าน้ำหนักกำลังดี ปุ่มต่างๆก็ยังใช้งานได้ แถมยังมีทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ memory card เสียบคาไว้อยู่ด้วย ตอนนั้นหัวใจของเขานี่พองโตเลยครับ เลยตัดสินใจลองถามราคากับคุณลุงคนขายดู คุณลุงก็มองหน้าน้องแบงค์แบบนิ่งๆ แววตานั้นน้องแบงค์บอกว่ามันเหมือนจะมองทะลุเข้าไปในใจของเขาเลย แล้วคุณลุงก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบๆช้าๆ แต่ชัดถ้อยชัดคำว่า กล้องตัวนี้ราคาแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น น้องแบงค์ได้ยินแล้วนี่ถึงกับหูผึ่งเลยครับคุณผู้ฟัง ห้าร้อยบาท คุณผู้ฟังลองนึกดูสิครับ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ สภาพดีขนาดนั้น ต่อให้เป็นมือสอง ก็น่าจะยังมีราคาหลายพันหรือเป็นหมื่น แต่นี่แค่ห้าร้อยบาท มันถูกเหมือนได้เปล่าเลยครับ ตอนแรกเขาก็นึกว่าฟังผิดไป ก็เลยถามย้ำอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ คุณลุงก็แค่พยักหน้าช้าๆ แล้วก็พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้น้องแบงค์รู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรในตอนนั้น คุณลุงบอกว่ามันรอคนมาเอามันไปอยู่แล้ว ถึงแม้ประโยคนี้จะฟังดูทะแม่งทะแม่ง แต่ในวินาทีนั้น ความดีใจมันกลบความสงสัยไปจนหมดสิ้นแล้วครับ น้องแบงค์รีบควักเงินห้าร้อยบาทยื่นให้คุณลุงทันที รับกล้องใส่ถุง แล้วก็เดินออกมาจากตลาดด้วยหัวใจที่เบิกบานอย่างที่สุด ตลอดทางกลับบ้าน เขาก็นั่งจินตนาการถึงภาพสวยๆ ที่จะได้ถ่ายด้วยกล้องตัวใหม่ พอถึงบ้านปุ๊บก็รีบเอากล้องไปชาร์จแบต ทำความสะอาด แล้วก็ลองเอา memory card ที่ติดมาด้วยไปเปิดดูในคอมพิวเตอร์ ในการ์ดเนี่ยจะมีรูปอยู่แค่รูปเดียวครับ เป็นรูปท้องฟ้าที่มืดครึ้ม เหมือนกับว่ากำลังจะมีพายุใหญ่เข้ามา มันดูมืดทึมผิดปกติ แต่ว่าตัวของน้องแบงค์เองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ คิดแค่ว่าเจ้าของเก่าคงถ่ายทิ้งไว้แล้วก็ลืมลบไป เดี๋ยวค่อย format การ์ดเลยทีเดียวละกัน คืนนั้นเองครับคุณผู้ฟัง ที่เรื่องราวแปลกประหลาดมันได้เริ่มต้นขึ้น น้องแบงค์เล่าว่าตัวเขาฝันครับ มันเป็นฝันที่มีความชัดเจนมากจนเหมือนจริง ในความฝันเนี่ยเขาเห็นว่าตัวเองไปยืนอยู่กลางทุ่งนากว้างใหญ่เวิ้งว้าง ท้องฟ้าเบื้องบนก็มืดครึ้มเหมือนในรูปที่เขาเห็นในการ์ดไม่มีผิด ลมพัดแรงจนต้นข้าวลู่ไปมา แล้วไกลออกไปลิบๆ ตัวเขาสังเกตเห็นเงาคนยืนอยู่ เป็นเงาของผู้ชายร่างสูงๆใส่เสื้อคลุมยาวสีดำ มองไม่เห็นใบหน้าเพราะมันทั้งไกลแล้วก็มืด แต่เขารู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมาที่เขาไม่วางตา เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความกดดันและเย็นยะเยือกจนขนลุก น้องแบงค์พยายามจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ยิ่งเดินเข้าหา เงาร่างนั้นก็ยิ่งถอยห่างออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจก็เต้นรัว เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นแค่ฝันร้ายธรรมดาธรรมดา และก็ล้มตัวลงนอนต่อ แต่พอกำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ เขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นครับ เป็นเสียงกดชัตเตอร์กล้องถ่ายรูปดังแชะแชะ เสียงมันเบามากนะครับ แต่ในความเงียบของห้องนอนตอนนั้นเนี่ย มันชัดเจนจนน่าใจหาย น้องแบงค์แกก็ลืมตาตื่นเลยครับ หันไปมองที่โต๊ะข้างเตียงที่วางกล้องตัวนั้นไว้ ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรผิดปกติ ห้องก็ปิดสนิท ไม่มีทางที่ลมจะพัดอะไรเข้ามาได้ เขาเริ่มรู้สึกไม่ดีขึ้นมาในใจครับในตอนนั้น แต่ก็พยายามคิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่วไปเอง วันรุ่งขึ้นครับ น้องแบงค์ก็เอากล้องตัวใหม่ออกไปลองถ่ายรูปเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน เขาถ่ายรูปไปเรื่อยเปื่อยครับ ทั้งดอกไม้ ต้นไม้ เด็กๆที่วิ่งเล่นกัน คุณภาพของภาพที่ได้ออกมาเนี่ย ก็เรียกว่าสวยคมชัดถูกใจเขามาก แต่พอกลับมาบ้าน เปิดรูปดูในคอมพิวเตอร์ ตัวเขาเองก็ต้องตกใจจนแทบช็อก มันมีอยู่รูปหนึ่งที่เขาถ่ายกลุ่มเด็กที่กำลังวิ่งไล่จับกัน แต่ตรงมุมภาพไกลๆ มันปรากฏเงาดำๆร่างหนึ่งยืนอยู่ ลักษณะเหมือนเงาคนไม่มีผิด และที่น่าขนลุกก็คือ มันดูคล้ายกับเงาคนที่เขาเห็นในความฝันเมื่อคืนอย่างกับแกะ ตอนนั้นน้องแบงค์บอกว่า เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ก็พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่า อาจจะเป็นเงาต้นไม้ หรือมุมกล้องที่ทำให้ดูเหมือนคนก็ได้ แต่แล้วในคืนนั้นครับ ฝันร้ายก็กลับมาเยือนเขาอีกครั้ง และครั้งนี้มันก็น่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย ในฝัน เงาร่างสูงในชุดคลุมสีดำคนเดิม ปรากฏตัวใกล้เขามามาก คราวนี้มันไม่ได้ยืนอยู่ไกลๆที่ทุ่งนาแล้วครับคุณผู้ฟัง แต่มันมายืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนของเขาเลย มันกำลังจ้องเข้ามาในห้อง ใบหน้ายังคงมืดทึมเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาเห็นดวงตาของมันชัดเจนขึ้น มันเป็นดวงตาสีดำสนิทที่ว่างเปล่า ไร้ความรู้สึก แล้วเงาร่างนั้นก็ค่อยๆยกมือข้างหนึ่งขึ้น ชี้ตรงมาที่น้องแบงค์ พร้อมกับมีเสียงดังขึ้นมาในหัว สั่งให้เขานำกล้องไปคืน เสียงนั้นมันยังคงก้องกังวานจนทำให้ตัวเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว น้องแบงค์เล่าว่าทันทีที่ตัวเองลืมตาเนี่ย เขาก็รู้สึกเหมือนโดนผีอำเลยครับ มันมีอะไรหนักๆมาทับตรงหน้าอกจนหายใจไม่ออก ขยับตัวก็ไม่ได้อยู่พักใหญ่ ตอนนี้ความกลัวมันเข้ามาครอบงำจิตใจเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว ความคิดที่ว่าตัวเองคิดไปเอง หรือตาฝาดมันหายไปหมดสิ้นเลยครับ ตัวเขามั่นใจแล้วว่ากล้องตัวนี้มันไม่ปกติแน่ๆ เช้าวันต่อมา ตัวน้องแบงค์ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปปรึกษารุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่เจ๋ง ซึ่งพี่คนนี้เขาค่อนข้างจะสนใจเรื่องลี้ลับพวกนี้อยู่แล้ว พอพี่เจ๋งได้ฟังเรื่องทั้งหมด ก็ฟันธงมาเลยครับว่าของมือสองบางชิ้นมันมีเจ้าของที่ยังหวงแหนและติดตามมาด้วย โดยเฉพาะถ้าเจ้าของเดิมผูกพันกับของชิ้นนั้นมากๆ หรือเสียชีวิตไปอย่างมีห่วง พี่เจ๋งแนะนำให้น้องแบงค์รีบนำกล้องตัวนั้นกลับไปคืนที่ร้านเดิมโดยเร็วที่สุด อย่าเก็บไว้กับตัวอีกแม้แต่วินาทีเดียว ทางน้องแบงค์ก็ไม่รอช้าครับ เก็บกล้องเจ้าปัญหาใส่ถุง แล้วก็รีบมุ่งหน้ากลับไปยังตลาดนัดแห่งนั้นทันทีด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นระส่ำ แต่ทว่าพอเขาไปถึงตรงจุดที่เขาจำได้แม่นว่าเป็นที่ตั้งของร้านคุณลุงคนนั้น มันกลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยครับคุณผู้ฟัง มุมอับที่เคยมีโต๊ะไม้เก่าๆกับผ้าใบขาดๆวางอยู่ บัดนี้มันกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่า มีเพียงพื้นดินแห้งๆกับหญ้าขึ้นประปราย ตัวน้องแบงค์เนี่ยจะใจหายวาบเลยครับ เขาลองเดินไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ร้านใกล้ๆกัน ว่าเห็นร้านขายของเก่าที่เคยตั้งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่ทุกคนต่างทำหน้างงเป็นไก่ตาแตก แล้วก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ตรงนี้มันไม่เคยมีร้านค้าอะไรมาตั้งขายของเลยนะน้อง มันเป็นที่ว่างๆแบบนี้มาตั้งนานแล้ว คำตอบนั้นเนี่ยมันทำเอาน้องแบงค์แทบเข่าอ่อนเลยครับ เพราะตัวเขาจำได้ชัดเจนว่าเขาซื้อกล้องมาจากตรงนี้จริงๆ คุณลุงคนขายก็มีตัวตนจริงๆ เขาไม่ได้ฝันไปแน่นอน แล้วร้านมันหายไปไหนล่ะ หรือว่าคุณลุงคนนั้นกับร้านค้าร้านนั้น มันอาจจะไม่ใช่คน หรือไม่ใช่ร้านค้าธรรมดา เขากลับมาบ้านด้วยความสับสนแล้วก็หวาดกลัวครับ กล้องตัวปัญหาก็ยังอยู่ในถุงที่เขากำลังถืออยู่ ตัวเขาเองก็นั่งคิดอยู่นานนะว่าจะเอายังไงกับมันดี ในเมื่อเอาไปคืนที่ร้านเดิมไม่ได้แล้ว สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือการนำมันไปถวายวัด ให้พระท่านช่วยจัดการ เขาจึงเดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากบ้าน แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เจอมาทั้งหมดให้กับพระภิกษุรูปหนึ่งฟัง พระท่านก็มีเมตตาแนะนำว่าให้นำกล้องตัวนั้นไปวางไว้ที่ศาลเพียงตาเก่าแก่ข้างๆโบสถ์ แล้วให้จุดธูปบอกกล่าวกับเจ้าของเดิมของกล้อง ว่าเราไม่ได้มีเจตนาจะยึดครองเป็นเจ้าของ ขอส่งคืนของชิ้นนี้ให้ และขออโหสิกรรม อย่าได้มาจองเวรจองกรรมหรือว่ารบกวนกันอีกเลย น้องแบงค์ทำตามคำแนะนำของพระท่านทุกอย่างครับ เขาจุดธูปเก้าดอก ปักลงหน้าศาลเพียงตา แล้วก็กล่าวอธิษฐานในใจว่าขอคืนกล้องให้กับเจ้าของที่แท้จริง ขอให้มารับคืนไป แล้วก็อย่าได้มารบกวนกันอีกเลย พอพูดจบ เขาก็วางกล้องตัวนั้นไว้บนแท่นในศาลอย่างเบามือ แล้วก็รีบเดินออกมาจากวัดโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวแปลกๆทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นกับน้องแบงค์ก็หยุดลงอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เคยฝันเห็นเงาชายชุดดำอีกเลย ไม่เคยได้ยินเสียงชัตเตอร์ปริศนาในห้องอีก และภาพถ่ายของเขาก็ไม่เคยปรากฏเงาใดๆอีก ความสงบสุขได้กลับคืนมาสู่ชีวิตของเขาอีกครั้ง แต่ว่าถึงอย่างนั้น ความรู้สึกหวาดระแวงในของมือสอง มันก็ยังคงฝังลึกอยู่ในใจของเขาไปอีกนาน เขาเลิกเดินตลาดนัดแห่งนั้นไปเลย และไม่กล้าซื้อของมือสองอีกเป็นเวลานานหลายปี จนเรียนจบมีงานทำนั่นแหละครับ ถึงจะกล้าซื้อกล้องอีกครั้ง แต่ก็เลือกที่จะซื้อของใหม่แกะกล่องเพื่อความสบายใจ สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาคาใจน้องแบงค์จนมาถึงทุกวันนี้ก็คือ ตกลงแล้วกล้องตัวนั้นมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่ ทำไมมันถึงมาตกอยู่ในมือของเขาได้ แล้วเงาในความฝันนั้นเป็นใคร ใช่เจ้าของเดิมของกล้องหรือเปล่า เขาอาจจะเสียชีวิตไป โดยที่ยังหวงแหนสมบัติชิ้นนี้อยู่ก็เป็นได้ แต่ที่มันน่าขนลุกยิ่งกว่านั้น ก็คือตัวตนของคุณลุงคนขายกับร้านค้าที่อันตรธานหายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ผมฟังเรื่องของน้องแบงค์จบ ผมก็อดคิดตามไม่ได้นะครับคุณผู้ฟัง เพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องทำนองนี้มา ผมมีความเห็นว่าบางทีการที่น้องแบงค์เขาเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้า อยากได้กล้องตัวนั้นมากๆ มันก็อาจจะเป็นเหมือนการไปทัก หรือว่าไปจุดประกายให้พลังงานที่สถิตอยู่กับของชิ้นนั้น รับรู้ถึงการมีตัวตนของเขาก็เป็นได้นะครับ ความรู้สึกอยากได้ อยากครอบครอง มันก็อาจจะส่งคลื่นบางอย่างออกไปโดยไม่รู้ตัว จนมันไปกระตุ้นให้กับเจ้าของเดิมที่ยังผูกพันอยู่รับรู้ได้ และติดตามมาเพื่อทวงของรักของตนคืน มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้กันบ้าง คิดว่าคุณลุงคนขายเป็นใครกันแน่ แล้วร้านค้านั้นมันคืออะไรกัน หากคุณผู้ฟังท่านใดเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันเกี่ยวกับของมือสอง ก็ลองแบ่งปันเรื่องราวกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคืนนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน หวังว่าเรื่องที่นำมาฝากกันในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังนอนหลับฝันดีนะครับ และพบกันใหม่ในเรื่องเล่าเรื่องหน้า สวัสดีครับ